แพนเค้กไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้จะมาชวนทำแพนเค้กแบบไม่ใส่เนยน้ำตาลไข่กันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เอาส่วนประกอบแห้งใส่รวมกัน เริ่มจากแป้งอัลมอนด์ เกลือ แป้งอเนกประสงค์ และผงเบกกิ้งโซดา แล้วคลุกให้เข้ากัน เบกกิ้งโซดาที่ใส่ลงไปจะช่วยให้แพนเค้กนุ่มและเบาขึ้นนะคะ เมื่อคลุกให้เข้ากันแล้วให้ใส่นมอัลมอนด์รสจืด เมเปิลไซรัป และน้ำมัน แล้วคนเบาๆ อย่าคนแรงมากนะคะ เดี๋ยวแป้งจะมีฟองอากาศเข้าไป ในขั้นตอนนี้ถ้าอยากเพิ่มความหอมด้วยกลิ่น vanilla extract สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ เมื่อเนื้อแพนเค้กเข้ากันได้ดีแล้ว ให้เอาน้ำมันมาทากระทะนิดนึงเพื่อไม่ให้แพนเค้กติด แล้วเปิดไฟกลางค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนให้ตักแป้งแพนเค้กลงไป ชิ้นหนึ่งหนิงใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้น่าจะได้ประมาณ 8 ชิ้นค่ะ วิธีการง่ายๆในการดูว่าแพนเค้กพร้อมจะกลับด้านหรือยัง ก็คือให้ดูตรงกลางแพนเค้กว่ามีฟองอากาศแบบนี้ไหม ถ้ามีแสดงว่าใกล้จะกลับได้แล้วค่ะ แพนเค้กของเราสีก็จะออกมาเหลืองทองสวยๆแบบนี้เลย กลิ่นเริ่มหอมแล้วด้วยค่ะ หนิงฝากเพื่อนๆที่ชอบคลิปของเราสองคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ตกแต่งด้วยผลไม้ที่ชอบได้เลยค่ะ วันนี้หนิงใช้กล้วยกับบลูเบอรี่ โรยเม็ดเชียและถั่วต่างๆ แล้วราดเมเปิลไซรัปเพิ่มอีกหน่อยก็พร้อมทานได้เลยค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนการตกแต่งแพนเค้กไม่ให้น่าเบื่อได้หลาย ๆ แบบนะคะ เช่นเอากล้วยมาวางสลับชั้นแบบนี้ก็ดูน่าทานดี หรือตกแต่งหน้าแพนเค้กแบบนี้ให้เด็กๆ จะเอากล้วยมาแนบกระทะก่อน ก็จะได้กล้วยนุ่มๆฉ่ำๆอร่อยไปอีกแบบ เห็นไหมคะว่าแพนเค้กไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลองทำกันดูนะคะ